กลางค่ำคืนในวังอยุธยาแสงเทียนสลัวสะท้อนบนกำแพงทองเก่าเงาใบไม้ลู่ลมเบาๆกับเสียงลมพัดผ่านท่อน้ำและประตูไม้เก่าทำให้บรรยากาศรอบวังเต็มไปด้วยความลึกลับคนทั่วไปมักคิดว่าวังมีเพียงกษัตริย์ขุนนางและทหารเท่านั้นแต่ความจริงลึกลงไปกว่านั้นราชสำนักเต็มไปด้วยชีวิตและความลับที่ไม่เคยมีใครเล่า เสียงกระซิบเล็กๆดังขึ้นเหมือนมีใครกำลังเล่าเรื่องเบาๆคุณรู้หรือไม่ว่าในวังแห่งนี้มีอาชีพลับที่แทบไม่มีใครรู้จักแต่พวกเขาเป็นหัวใจที่ทำให้ราชสำนักอยุธยามั่นคงมาหลายร้อยปี ความสงสัยเริ่มเข้าครอบงำผู้คนที่ได้ยินเรื่องราวนี้หลายคนคิดว่าชีวิตในวังเป็นเรื่องหรูหราและสง่างาม แต่จริงๆแล้วมีคนบางกลุ่มที่ทำงานหนักและต้องปกปิดความลับบางอย่างที่อาจส่งผลต่อชะตากรรมของราชวงศ์ หนึ่งในเรื่องเล่าที่ถูกซ่อนไว้นานหลายชั่วอายุคนคือเรื่องของผู้สอดแนมลับพวกเขาไม่ได้สวมชุดเกราะหรือถือดาบเหมือนทหารทั่วไปแต่กลับต้องซ่อนตัวอยู่ในเงามืดบางครั้งต้องแฝงตัวในตลาดข้างถนนหรือแม้แต่ในบ้านของคนขุนนางเพื่อตรวจสอบความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อกษัตริย์เรื่องราวของพวกเขามักถูกเล่าผ่านเสียงกระซิบหรือเอกสารลับที่ถูกเก็บไว้ในห้องลับ นอกจากผู้สอดแนมยังมีผู้ดูแลสมบัติลับที่เป็นเพียงผู้ชายหรือผู้หญิงธรรมดาแต่มีหน้าที่รักษาของสำคัญที่สุดในวังไม่ใช่เพียงทองคำหรือเครื่องประดับแต่รวมถึงเอกสารลับพระเครื่องและวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมลึกลับใครก็ตามที่พลาดพลั้งอาจถูกลงโทษอย่างรุนแรง ในวังยังมีผู้จัดสวนลับและพืชสมุนไพรคนเหล่านี้ไม่ได้แค่ปลูกดอกไม้หรือจัดสวนสวยงามพวกเขาต้องดูแลพืชสมุนไพรที่ใช้ในยาและพิธีกรรมลับบางครั้งพืชเหล่านี้มีฤทธิ์รุนแรงจนสามารถเปลี่ยนชะตาของคนในราชสำนักได้หากใช้ผิดวิธีเรื่องนี้เป็นความลับที่ไม่มีใครรู้แต่พวกเขาคือเสาหลักที่รักษาชีวิตและสุขภาพของราชวงศ์ เรื่องเล่าลับอีกเรื่องหนึ่งคือผู้สอนวิชาลับให้เจ้าชายและเจ้าหญิงพวกเขาสอนวิชาที่ไม่สามารถเผยต่อใครนอกจากราชวงศ์วิชาลับเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับยุทธวิธีการเจรจาทางการเมืองหรือแม้กระทั่งพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อเสริมบารมีให้ราชวงศ์แต่ชีวิตของครูเหล่านี้มักเต็มไปด้วยความกดดันและความเสี่ยงเพราะเพียงแค่ผิดพลาดความลับที่สั่งสอนไปอาจทำให้เกิดหายนะกับราชสำนัก และยังมีผู้ช่วยทาสวังกลุ่มคนที่มักถูกลืมพวกเขาทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำบางครั้งต้องเข้าไปในส่วนลับของวังเพื่อทำงานที่ไม่มีใครเห็นเรื่องราวของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความเจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความจงรักภักดีต่อราชสำนักพวกเขาเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเรียบร้อยแต่แทบไม่มีใครรู้จัก ยิ่งลึกเข้าไปในวังเรื่องราวยิ่งซับซ้อนมีผู้ตรวจสอบพิธีกรรมลับที่ทำหน้าที่ตรวจสอบพิธีสำคัญเพื่อความมั่นคงของราชวงศ์หน้าที่ของพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะหากพิธีผิดพลาดราชสำนักอาจเสียความน่าเชื่อถือหรือเกิดเรื่องร้ายขึ้นการทำงานในเงามืดนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและความตึงเครียด เรื่องราวทั้งหมดนี้ชวนให้ผู้คนสงสัยว่าชีวิตในวังไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิดทุกอาชีพมีความสำคัญและเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งเป็นเหมือนกลไกที่ซ่อนอยู่ในเงามืดหากกลไกนี้ทำงานผิดพลาดราชสำนักทั้งวังอาจสั่นคลอนได้ แต่ละอาชีพมีเรื่องราวที่น่าทึ่งและบางครั้งชวนขนลุกเรื่องเล่าของพวกเขาถูกส่งต่อด้วยเสียงกระซิบหรือเอกสารลับและวันนี้เราจะเริ่มเดินทางไปสู่โลกของสิบอาชีพลับในวังอยุธยาโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับความกล้าและความจงรักภักดี ผู้คนที่ฟังเรื่องนี้เริ่มตั้งคำถามว่าแล้วเราเคยเห็นชีวิตจริงของคนเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนพวกเขาอาจไม่ได้ปรากฏในประวัติศาสตร์แต่เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ราชสำนักอยุธยามั่นคงและรุ่งเรืองมากกว่าร้อยปี เรื่องราวที่จะถูกเปิดเผยต่อจากนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาชีพแต่เป็นเรื่องของชีวิตความลับและความทุ่มเทที่ไม่เคยมีใครเห็นและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่โลกลับของวังอยุธยา กลางวันในวังอยุธยาแตกต่างจากค่ำคืนอย่างสิ้นเชิงแสงแดดสาดส่องบนหลังคาทองคำแต่อีกด้านหนึ่งของวังกลับเต็มไปด้วยเงามืดและความลับที่ไม่มีใครรู้จักเสียงรองเท้าผู้คนดังขึ้นบนพื้นหินบางครั้งเสียงหัวเราะของขุนนางก็ดังออกมาแต่เบื้องหลังประตูไม้มีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ เรื่องราวเริ่มต้นจากเด็กหนุ่มชื่อวิเชียรเขาเป็นลูกครึ่งขุนนางและพ่อค้าชาวบ้านถูกส่งมาอยู่ในวังเพื่อทำงานเป็นผู้ช่วยทาสวังเด็กหนุ่มมีความอยากรู้อยากเห็นสูงและมักแอบสังเกตทุกสิ่งรอบตัว วันแรกที่เขาเข้าวังวิเชียรรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติทุกคนในวังดูเหมือนจะซ่อนบางสิ่งไว้มีรอยยิ้มที่ไม่จริงใจและสายตาที่คอยจับผิดเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขาเดินไปที่ห้องเก็บเอกสารลับพนักงานคนหนึ่งชื่อยายบุญพูดกับเขาเบาๆเด็กหนุ่มระวังตัวให้ดีในวังนี้นะมีคนที่มองไม่เห็นกำลังเฝ้าดูเราอยู่ทุกเวลา วิเชียรคิดในใจว่านี่ไม่ใช่คำเตือนธรรมดายายบุญมักเป็นคนใจดีแต่ครั้งนี้เธอดูวิตกกังวลเกินกว่าปกติ ในสัปดาห์แรกวิเชียรเริ่มเห็นบางสิ่งที่ทำให้เขางงงวยเขาเห็นชายคนหนึ่งสวมชุดเรียบง่ายแต่เดินเข้าออกจากประตูลับของวังหลายครั้งโดยไม่มีใครสนใจชายคนนี้ทำหน้าที่บางอย่างแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ วิเชียรถามยายบุญยายบุญพูดเสียงต่ำเขาคือผู้สอดแนมลับทำหน้าที่สอดส่องทุกคนในวังหากกษัตริย์สงสัยใครจะมีคนคนนี้คอยรายงาน เด็กหนุ่มรู้สึกตื่นเต้นและกลัวไปพร้อมกันชีวิตในวังไม่ได้ง่ายเหมือนที่เขาคิดเขาต้องเรียนรู้กฎลึกลับเหล่านี้เพื่อเอาตัวรอด วันต่อมาวิเชียรได้รับมอบหมายงานใหม่คือช่วยผู้ดูแลสวนลับและพืชสมุนไพรเขาได้รู้จักครูบุญธรรมชายสูงวัยผู้มีความรู้เรื่องสมุนไพรลึกลับครูบุญธรรมสอนเขาว่าพืชบางชนิดสามารถรักษาโรคแต่บางชนิดก็เป็นยาพิษได้เพียงหยดเดียว วิเชียรเริ่มเข้าใจว่าอาชีพลับเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงงานธรรมดาแต่มีชีวิตและความตายเป็นเดิมพันบางครั้งความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ราชวงศ์เสียหายหรือชีวิตคนตายได้ คืนหนึ่งขณะที่วิเชียรกำลังเดินกลับบ้านเขาเห็นเงาร่างบางผ่านประตูลับของวังเงานั้นเหมือนใครบางคนกำลังเฝ้ามองเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอย่าเข้าใกล้ไม่เช่นนั้นความลับจะทำร้ายแก เด็กหนุ่มตกใจแต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาไม่ยอมถอยเขาตัดสินใจติดตามเงาร่างนั้นอย่างเงียบๆโดยไม่รู้ว่ากำลังเดินเข้าสู่เรื่องลับที่ซ่อนอยู่หลายสิบปี ในวันถัดมาวิเชียรได้พบกับผู้บันทึกประวัติการลับชายคนนี้อายุมากแล้วแต่มีเอกสารลับหลายร้อยฉบับเกี่ยวกับราชวงศ์วิเชียรถูกสอนว่าเอกสารเหล่านี้ไม่ได้ให้ใครอ่านง่ายๆแต่มีบางส่วนที่เปิดเผยเฉพาะผู้ที่ทำงานในวังจริงๆทุกอย่างที่แกเห็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญชายสูงวัยพูดอาชีพลับเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องราชสำนักและราชวงศ์หากใครรู้เรื่องมากเกินไปอาจตกเป็นเป้าหมายของศัตรูภายในหรือภายนอก วิเชียรเริ่มเข้าใจว่าเรื่องราวในวังไม่ใช่แค่เรื่องของคนทำงานแต่เป็นเกมลับของอำนาจและความอยู่รอดทุกอาชีพมีบทบาทสำคัญทุกความลับถูกควบคุมด้วยกฎที่ไม่เขียนลงเอกสาร ต่อมาเขาได้รู้จักผู้สอนวิชาลับให้เจ้าชายและเจ้าหญิงเด็กหนุ่มเห็นวิชาที่สอนเต็มไปด้วยความลับและยุทธศาสตร์บางอย่างที่ซับซ้อนเขาเริ่มสงสัยว่าอาชีพเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่ออะไรเพื่อราชวงศ์หรือเพื่อใครบางคนที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ความลึกลับยิ่งเข้มข้นเมื่อวันหนึ่งวิเชียรได้ยินเสียงกรีดร้องจากส่วนลับของวังมีคนถูกลงโทษโดยไม่ทราบเหตุเขาเห็นเงาร่างบางคนถูกลากเข้าไปในห้องมืดและเสียงนั้นหยุดลงทันทีเรื่องนี้ทำให้เขาตระหนักว่าความลับบางอย่างในวังไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่คิด ในช่วงเวลานี้วิเชียรเริ่มบันทึกสิ่งที่เห็นและได้ยินทุกวันเขาไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มที่ทำงานในวังแต่เริ่มกลายเป็นผู้สังเกตการชีวิตลับของวังอยุธยาเขาเริ่มเข้าใจว่าชีวิตในวังเต็มไปด้วยความซับซ้อนความกล้าและความเสี่ยงทุกคนที่อยู่ในนั้นล้วนมีหน้าที่และความลับของตัวเอง แต่ละวันของวิเชียรเต็มไปด้วยความสงสัยและความตื่นเต้นเขาเริ่มตั้งคำถามว่าอาชีพลับเหล่านี้มีจริงหรือไม่พวกเขาทำงานเพื่อกษัตริย์จริงๆหรือมีใครบางคนคอยควบคุมอยู่เบื้องหลัง และเขาเองจะสามารถอยู่รอดในโลกของความลับนี้ได้หรือไม่ เรื่องราวของวิเชียรเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยสิบอาชีพลับในวังอยุธยาโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับการทรยศการเสียสละและความจงรักภักดีเรื่องราวเหล่านี้จะถูกเปิดเผยทีละน้อยและทุกความลับที่เปิดออกจะทำให้ผู้คนได้เห็นว่าชีวิตในวังไม่ได้หรูหราอย่างที่ใครคิดแต่เต็มไปด้วยเงามืดและบทบาทที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทองคำและอำนาจ วิเชียรยังไม่รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาเขาไปเจอกับความลับที่ยิ่งใหญ่และอันตรายที่สุดของวังอยุธยา ในยามเช้าของวันถัดมาฟ้าสีครามค่อยๆละเลียดผ่านยอดปราสาทของวังอยุธยากลิ่นดอกไม้ในสวนลับโชยมาแตะจมูกวิเชียรแต่ความงดงามเหล่านี้ไม่อาจลบความกังวลในใจเขาได้หลังจากที่เมื่อคืนเห็นเงาร่างแปลกๆเคลื่อนไหวใกล้ประตูลับความสงสัยกลับกลายเป็นเปลวไฟที่ค่อยๆเผาผลาญความสงบในใจ วิเชียรได้รับคำสั่งให้ไปช่วยครูบุญธรรมในสวนสมุนไพรเขาตั้งใจว่าจะถามถึงเรื่องเงาคืนก่อนแต่เมื่อสบตาครูบุญธรรมเขากลับเห็นความเคร่งขรึมที่ไม่เหมือนทุกวันชายชรากำลังจัดสมุนไพรชนิดหนึ่งลงในห่อผ้าเล็กๆมือของเขาสั่นเล็กน้อย เมื่อคืนเจ้าลงไปใกล้ประตูลับใช่หรือไม่ครูบุญธรรมถามโดยไม่เงยหน้า วิเชียรชะงักหัวใจเต้นแรงข้าแค่เดินกลับที่พักข้าไม่ได้ตั้งใจสอดรู้ ครูบุญธรรมถอนหายใจเจ้าคือเด็กฉลาดแต่จำไว้บางสิ่งในวังนี้ไม่ควรถูกเปิดเผยหากเจ้ารู้มากเกินไปเจ้าจะตกเป็นเป้าหมาย คำเตือนนั้นเหมือนดาบสองคมวิเชียรเข้าใจดีแต่ความอยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังกลับทำให้เขายิ่งอยากสืบค้น วันนั้นเองเขาได้รับมอบหมายให้ไปช่วยงานในห้องเก็บเอกสารของผู้บันทึกประวัติการลับท่านผู้นั้นชื่อขุนพินิจชายสูงวัยแต่สายตาคมกริบเหมือนผู้ที่รู้ทันทุกสิ่งขุนพินิจเปิดม้วนเอกสารโบราณแล้วมองไปที่วิเชียร เด็กหนุ่มเจ้ารู้หรือไม่ว่ามีงานบางอย่างที่แม้แต่ชื่อก็ไม่เคยปรากฏในจดหมายเหตุ วิเชียรส่ายหน้าขุนพินิจยิ้มจางๆมีผู้เฝ้าดูเงาในวังพวกเขาคือดวงตาของกษัตริย์แต่บางครั้งดวงตานั้นอาจมองเกินกว่าที่กษัตริย์ต้องการ คำพูดนี้สร้างรอยหนาวบนแผ่นหลังของวิเชียรเขาเริ่มคิดว่าเบื้องหลังอาชีพลับเหล่านี้อาจมีพลังลึกลับที่ควบคุมทุกสิ่ง เมื่อพระอาทิตย์ตกดินวิเชียรกลับที่พักแต่ยังคงนอนไม่หลับเขาตัดสินใจแอบออกไปยังบริเวณประตูลับที่เคยเห็นเงาร่างเขาเดินเบาๆผ่านลานหินเงาไม้ใหญ่ทาบทับพื้นเหมือนเครือข่ายของเส้นลับเขายืนฟังเสียงลมหัวใจเต้นแรง ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังเขาหันกลับไปเห็นชายร่างสูงในชุดเรียบง่ายชายคนนั้นคือคนที่เขาเคยเห็นหลายครั้งชายผู้นั้นจ้องมาที่เขาอย่างเฉียบคมเจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่เสียงต่ำชัด ท่านเป็นใครทำไมถึงเดินในที่ต้องห้ามวิเชียรถามอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ชายคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบข้าเป็นเพียงผู้คุ้มครองความสงบในวังหน้าที่ของข้าคือทำให้ความลับยังคงเป็นความลับ คำตอบนั้นไม่ได้ช่วยให้วิเชียรเข้าใจมากขึ้นแต่ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างในวังเหมือนใยแมงมุมที่ซับซ้อน คืนเดียวกันนั้นเขาได้ยินเสียงเรียกเบาๆจากทางกำแพงด้านในเสียงนั้นเป็นเสียงหญิงสาวเจ้าอยากรู้ความจริงหรือไม่วิเชียรมองตามเสียงพบหญิงสาวในชุดผ้าสีหม่นใบหน้าเธอซ่อนอยู่หลังผ้าคลุม ข้าอยากรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่เขาตอบ หญิงสาวยิ้มบางหากเจ้าต้องการรู้เจ้าต้องพร้อมแลกด้วยสิ่งที่เจ้ารักที่สุด ก่อนที่วิเชียรจะถามต่อหญิงสาวก็เดินหายไปในความมืดทิ้งเพียงกลิ่นดอกไม้จางๆวันถัดมาข่าวลือแปลกๆแพร่สะพัดในหมู่คนรับใช้บางคนพูดถึงการหายตัวของผู้ช่วยคนหนึ่งที่ทำงานใกล้คลังสมบัติลับไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อแต่สายตาของทุกคนบอกชัดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ วิเชียรรู้ว่าเขาเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อันตรายแต่ยิ่งพยายามจะถอยเขากลับยิ่งถูกดึงดูดเขาเริ่มสังเกตว่าอาชีพลับหลายตำแหน่งทำงานเชื่อมโยงกันเหมือนกลไกที่ซ่อนอยู่บางคนเก็บความลับบางคนปกป้องความลับและบางคนอาจกำลังหาวิธีใช้ความลับเพื่อผลประโยชน์ของตน ไม่กี่วันต่อมาวิเชียรถูกเรียกตัวไปยังห้องโถงเล็กที่ซ่อนอยู่ด้านหลังห้องพระข้างและมีชายชรานั่งสงบอยู่เขาเป็นผู้ตรวจสอบพิธีกรรมลับชายชรามองลึกเข้าไปในตาของวิเชียรเด็กหนุ่มความจริงในวังไม่ได้มีเพียงขาวกับดำเจ้ากำลังเดินบนทางที่อาจทำลายเจ้าหรือช่วยให้เจ้ามีอำนาจมากกว่าที่เคยคิด คำพูดนั้นทำให้วิเชียรรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างที่กดทับบนบ่าเขาต้องเลือกว่าจะถอยกลับไปเป็นเพียงผู้ช่วยทาสวังธรรมดาหรือจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและคำสาบาน ในคืนนั้นเองวิเชียรกลับไปที่ที่พักหัวใจยังคงเต็มไปด้วยคำถามเขาเขียนทุกสิ่งที่พบลงในบันทึกลับของเขาเขารู้ดีว่าหากความลับเหล่านี้ถูกเปิดเผยต่อคนผิดมันอาจทำให้วังทั้งวังปั่นป่วน แต่ส่วนหนึ่งของเขาก็หวังว่าความจริงจะช่วยให้ผู้คนเห็นคุณค่าของคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เสียงกลองยามดังขึ้นจากหอคอยสัญญาณของเวลาเปลี่ยนเวรวิเชียรมองออกไปที่ท้องฟ้าเขารู้ว่าเส้นทางที่เขาเลือกเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วโลกของอาชีพลับกำลังเปิดประตูต้อนรับเขาแต่ประตูนั้นเต็มไปด้วยเงาและเงานั้นอาจกลืนเขาได้ทุกเมื่อ คืนนั้นฝนโปรยลงมาบนหลังคากระเบื้องของวังวิเชียรนั่งอยู่ข้างหน้าต่างบันทึกเล่มเล็กในมือเริ่มชื้นเพราะละอองฝนที่พัดเข้ามาเขียนไปก็เงยหน้ามองออกไปยังลานกว้างตรงที่เขาเคยพบหญิงสาวลึกลับ หัวใจของเขาสับสนระหว่างหน้าที่ที่ได้รับกับความจริงที่กำลังเผยตัวทีละน้อยเขาเริ่มถามตัวเองว่าทำไมคนในวังต้องเก็บอาชีพลับเหล่านี้ไว้ใต้ร่มเงาของกำแพงสูง เสียงเคาะประตูเบาๆทำให้วิเชียรสะดุ้งเมื่อเปิดประตูพบหญิงสาวคนนั้นเธอเข้ามาเงียบๆพร้อมกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆเจ้ายังต้องการรู้ความจริงหรือไม่ เธอถามน้ำเสียงแฝงความห่วงใย วิเชียรพยักหน้าแต่ข้าไม่รู้ว่าความจริงนั้นจะทำร้ายใครบ้าง หญิงสาวเผยชื่อของตนว่าเดือนฉายเธอเป็นหนึ่งในผู้รักษาความทรงจำอาชีพลับที่ทำหน้าที่บันทึกเรื่องราวที่ไม่ควรถูกจารึกในเอกสารทางการ เดือนฉายเล่าให้ฟังว่าหลายตำแหน่งในวังถูกตั้งขึ้นเพื่อปกป้องกษัตริย์จากทั้งภัยภายนอกและความจริงบางอย่างภายใน มีผู้เฝ้าเงาผู้คุ้มกุญแจแห่งความทรงจำผู้สืบเสียงในกำแพงและผู้ตรวจสอบพิธีกรรมที่เขาเคยพบ ทุกคนทำงานเชื่อมโยงกันราวกับเส้นด้ายที่ถักทอภาพใหญ่แต่ภาพนั้นเต็มไปด้วยรอยร้าวเพราะบางคนเริ่มใช้ความรู้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เจ้าอาจกลายเป็นเป้าหมายถ้าเจ้าเลือกเดินทางต่อ เดือนฉายเตือนด้วยแววตาจริงจัง คำพูดนั้นทำให้วิเชียรสั่นเขาคิดถึงครูบุญธรรมที่ดูแลเขามาตั้งแต่เล็กคิดถึงเพื่อนๆในครัวที่ไม่รู้เลยว่ามีเงามืดล้อมรอบพวกเขา คืนนั้นทั้งคู่เดินไปยังเรือนเก่าใกล้กำแพงด้านตะวันตกที่นั่นเดือนฉายเปิดหีบไม้เก่าข้างในมีบันทึกเก่าแก่เขียนด้วยหมึกจางๆเกี่ยวกับคำสาบานแห่งเงาพิธีที่บังคับให้ผู้ทำงานในอาชีพลับต้องเก็บความลับแม้แลกด้วยชีวิต หากเจ้าจะไปต่อเจ้าต้องรู้ว่าไม่มีทางกลับง่ายๆ เธอกล่าวเสียงเบา วิเชียรจับบันทึกแน่นความกลัวแล่นเข้ามาแต่ลึกๆเขาก็รู้สึกถึงพลังแปลกๆที่ดึงให้เขาก้าวไปข้างหน้า ในรุ่งเช้าเขาถูกเรียกให้ไปช่วยครูบุญธรรมเตรียมสมุนไพรสำหรับงานเลี้ยงใหญ่ครูถามเขาด้วยน้ำเสียงปนห่วงใย เจ้าดูไม่ค่อยสบายใจระวังเถอะบางทีความลับอาจหนักเกินกว่าที่เจ้าจะรับไว้คนเดียว วิเชียรอยากบอกทุกอย่างแต่ก็กลัวจะพาอันตรายมาสู่ครูเขาจึงเลือกเก็บเงียบ ตกค่ำเดือนฉายมาหาอีกครั้งเธอบอกว่ามีผู้ใดบางคนกำลังใช้ตำแหน่งในเงามืดเพื่อขโมยสมบัติล้ำค่าของวังและหากไม่มีใครหยุดทุกสิ่งจะพังทลาย เธอเสนอให้วิเชียรเข้าร่วมกลุ่มเล็กๆที่ต้องการปกป้องสิ่งลับให้ยังคงความบริสุทธิ์เขารู้ว่านี่คือก้าวสำคัญก้าวที่อาจไม่มีวันหวนกลับ คืนนั้นลมพัดแรงจนประตูไม้เก่าดังเอียดวิเชียรกับเดือนฉายซ่อนตัวอยู่ในเรือนเงียบๆใกล้สนามในวังพวกเขามีเวลาไม่นานก่อนที่ยามจะเดินตรวจรอบใหม่ เดือนฉายเปิดแผ่นกระดาษโบราณที่เธอขโมยมาจากหอเก็บเอกสารกลิ่นเก่าของกระดาษผสมกับความตึงเครียดในอากาศตัวอักษรสีหมึกจางเผยชื่อของอาชีพลับทั้งหมดในวังรวมถึงสิ่งที่ไม่มีใครเคยพูดถึงผู้ถือเงาแห่งกษัตริย์ เธออธิบายว่าผู้ถือเงาไม่เพียงแค่คอยดูแลความลับแต่ยังทำหน้าที่แทนกษัตริย์ในงานที่ไม่อาจปรากฏต่อสายตาประชาชนหนึ่งในนั้นคือการตัดสินใจในพิธีกรรมบางอย่างที่มีผลต่อชะตาแผ่นดิน วิเชียรเริ่มเข้าใจว่าทำไมหลายเหตุการณ์ในวังถึงเต็มไปด้วยความลึกลับและทำไมบางตำแหน่งถึงไม่มีบันทึกในประวัติศาสตร์เขารู้สึกหนักอึ้งกับความจริงที่ว่าชีวิตของคนธรรมดาหลายคนถูกกำหนดโดยคนเพียงหยิบมือ แล้วผู้ถือเงาคนปัจจุบันคือใคร วิเชียรถามเสียงต่ำ เดือนฉายสบตาเขาลมหายใจเธอสั่นคนที่เจ้าคิดว่าเป็นเพียงครูบุญธรรมท่านผู้นั้นคือหนึ่งในผู้ถือเงา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าวิเชียรนึกถึงชายผู้เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กชายผู้สอนธรรมะและสอนให้เขาซื่อสัตย์เสมอใจเขาหนักเหมือนมีหินกดทับ ก่อนที่เขาจะเอ่ยถามเพิ่มเสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกเรือนเดือนฉายรีบเก็บเอกสารแล้วดึงเขาไปหลบหลังม่านไม้ไผ่เงาร่างใหญ่สามคนปรากฏในแสงคบไฟพวกเขากำลังค้นหาอะไรบางอย่าง หนึ่งในนั้นพูดว่าท่านครูสั่งให้หาตัวเด็กชายถ้าพบให้นำไปที่ห้องใต้ดินทันที หัวใจวิเชียรเต้นแรงเขาไม่อยากเชื่อว่าครูจะเกี่ยวข้องกับการล่าเช่นนี้หรืออาจเป็นแผนเพื่อปกป้องเขาจากสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เห็น เมื่อกลุ่มนั้นจากไปเดือนฉายมองเขาด้วยสายตากังวล เจ้าต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเชื่อใครและจะเดินไปทางไหน เธอบอกว่ามีทางเดียวที่จะรู้ความจริงทั้งหมดต้องเข้าไปในห้องแห่งเงาใต้พระที่นั่งซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้ถือเงาเก็บบันทึกและของลับทั้งหมดแต่ทางเข้ามีเพียงผู้ที่ถือสัญลักษณ์โบราณเท่านั้น วิเชียรหยิบตลับไม้ที่ครูเคยให้เมื่อครั้งเด็กออกมาเขาไม่เคยรู้ว่าข้างในมีอะไรเขาเปิดมันอย่างระมัดระวังข้างในมีตราประทับเล็กๆสลักสัญลักษณ์เดียวกับที่เห็นในเอกสารของเดือนฉาย ความจริงเริ่มปรากฏครูบุญธรรมมอบกุญแจสู่ความลับให้เขาโดยไม่รู้ตัว เดือนฉายยิ้มเศร้าบางทีท่านครูอาจอยากให้เจ้าสืบทอดสิ่งนี้แต่เจ้าต้องพร้อมรับผลที่ตามมา วิเชียรรู้ว่าก้าวต่อไปจะไม่มีทางถอยหลังเขาจะต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับครูและค้นหาว่าแท้จริงแล้วใครกำลังใช้ตำแหน่งลับเหล่านี้เพื่อปกป้องหรือเพื่อทำลาย ในความมืดของคืนทั้งสองสาบานจะไขปริศนานี้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร ฝนยังคงตกหนักเมื่อวิเชียรกับเดือนฉายย่องไปตามระเบียงไม้ที่ทอดลงสู่ส่วนลึกของวังแสงคบไฟส่องเป็นลายบนผนังหินพวกเขาหายใจเบากลัวว่าก้าวพลาดจะทำให้ยามได้ยิน ทางเข้าสู่ห้องแห่งเงาอยู่หลังแผ่นหินที่ซ่อนอยู่ใต้พระที่นั่งเดือนฉายใช้สมุนไพรโรยบนพื้นเพื่อดูรอยทางลับที่คนโบราณใช้วิเชียรคุกเข่าตรงหน้าผนังและวางตราประทับที่ครูให้ลงในร่องหินเสียงกลไกเก่าดังก้องก่อนแผ่นหินจะค่อยๆเลื่อนออกเผยบันไดหินที่นำลงไปข้างล่าง อากาศภายในเย็นจัดและมืดสนิทพวกเขาก้าวลงทีละขั้นไฟคบเล็กในมือเดือนฉายส่องให้เห็นกำแพงที่เต็มไปด้วยจารึกชื่อและคำปฏิญาณของผู้ถือเงาในอดีต เมื่อถึงห้องกว้างสุดทางพวกเขาเห็นชายร่างสูงยืนรออยู่ใบหน้าครูบุญธรรมปรากฏชัดในแสงไฟครูไม่ได้ยิ้มอย่างที่เคยแต่สีหน้าหนักแน่นและแฝงความเศร้า เจ้ามาแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าจะเลือกทางนี้ วิเชียรอึ้งทำไมท่านไม่บอกความจริงแต่แรกทำไมต้องให้ข้าสับสนถึงเพียงนี้ ครูตอบเสียงเรียบบางความจริงต้องเรียนรู้ด้วยหัวใจไม่ใช่คำพูด ครูเล่าว่าผู้ถือเงามีหน้าที่เก็บสมดุลระหว่างแสงและเงาในราชสำนักพวกเขาปกป้องสิ่งที่หากเปิดเผยอาจนำหายนะมาแต่ตอนนี้มีคนใช้ความลับเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและกำลังวางแผนโค่นล้มพระเจ้าแผ่นดิน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังลั่นจากทางบันไดชายชุดดำหลายคนกรูกันเข้ามาพวกเขาคือกลุ่มผู้ถือเงาที่หันหลังให้พันธเดิมนำโดยชายที่สวมหน้ากากทอง เด็กนั่นต้องมอบตราให้เรา เสียงทุ้มเย็นชาของหัวหน้ากลุ่มประกาศ ครูผลักวิเชียรกับเดือนฉายไปด้านหลังเจ้าทั้งสองออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ห้องแคบไม่มีทางหนีง่ายๆกลุ่มคนชุดดำกรูเข้าหาวิเชียรตัดสินใจยืนข้างครู เขารู้ว่าหากหนีตอนนี้ความลับทั้งหมดจะตกไปอยู่ในมือผู้คิดร้าย ต่อสู้ในเงามืดเริ่มขึ้นคบไฟร่วงหล่นประกายไฟกระจายเสียงดาบปะทะดังสะท้อนผนังครูเคลื่อนไหวคล่องแคล่วเหมือนนักรบที่ซ่อนฝีมือไว้มานาน ส่วนเดือนฉายใช้ความรู้สมุนไพรโปรยผงแสบตาเพื่อถ่วงเวลา ในจังหวะหนึ่งวิเชียรคว้าตราประทับแน่นเขาจำคำสอนครูเรื่องสติและใจที่สงบเขาหลับตาหายใจลึกแล้วตะโกนพอเสียงนั้นก้องกังวานแผ่นหินบนเพดานสั่นเล็กน้อยราวกับตรานั้นปลุกพลังบางอย่างในห้อง ทุกคนหยุดชั่วขณะหัวหน้ากลุ่มหน้ากากทองจ้องเขม็งเจ้าคือผู้สืบทอดที่แท้จริง ครูฉวยจังหวะนั้นผลักศัตรูออกไปแล้วหันมาบอกเจ้าเท่านั้นที่จะรักษาความสมดุลระหว่างเงาและแสงได้ เดือนฉายดึงแขนวิเชียรพวกเขารีบมุ่งไปยังประตูเล็กด้านข้างที่ครูเปิดไว้ให้แต่ก่อนออกวิเชียรมองย้อนกลับไปครูกำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ทรยศเพียงลำพังแววตาครูเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและความรักเหมือนพ่อ เสียงประตูหินปิดลงเบื้องหลังทิ้งให้เสียงต่อสู้จางหายไปในความมืด วิเชียรกับเดือนฉายวิ่งออกจากห้องแห่งเงาผ่านทางเดินลับแสงไฟส่องสลัวจากปล่องเล็กๆบนเพดานลมหอบหนักของทั้งสองสะท้อนเสียงหัวใจที่ยังเต้นแรงพวกเขาหยุดพักที่ลานเล็กกลางสวนซึ่งเงียบสงัด เสียงฝนค่อยๆซาลงเหลือเพียงกลิ่นดินเปียกที่ลอยมาตามลมวิเชียรยืนมองตราประทับในมือความร้อนจากโลหะยังแผ่วๆราวกับเตือนว่าเขามีหน้าที่สำคัญที่ไม่อาจหนีได้ เดือนฉายจับบ่าของเขาเบาๆเจ้าทำได้ดีแล้วครูท่านเลือกเจ้าเพราะเชื่อว่าหัวใจเจ้าสะอาดพอ คำพูดนั้นทำให้ภาพเหตุการณ์ในห้องใต้ดินผุดขึ้นมาอีกครั้งครูยืนเดียวดายต่อสู้กับผู้ทรยศเสียงดาบเสียงร้องยังคงก้องในหูเขาอยากกลับไปช่วยแต่รู้ว่าหนทางนั้นอาจปิดตายแล้ว เดือนฉายพาเขาไปยังวิหารเล็กท้ายวังภายในมีรูปปั้นพระพุทธรูปเก่าแก่พวกเขานั่งคุกเข่าจุดเทียนและสวดมนต์เงียบๆวิเชียรปล่อยลมหายใจยาวความวุ่นวายภายในใจเริ่มสงบลง เขาระลึกถึงคำสอนของครูที่เคยบอกว่า เงาและแสงอยู่คู่กันเสมอใจที่มั่นคงเท่านั้นที่จะไม่ถูกเงากลืน เมื่อแสงเทียนสะท้อนในดวงตาวิเชียรรู้ว่าครูฝากภาระไว้กับเขาไม่ใช่เพราะอยากให้สืบต่ออำนาจแต่เพื่อให้เขาใช้สิ่งนั้นปกป้องความจริงและผู้บริสุทธิ์ เช้าวันถัดมาวังกลับสู่ความสงบตามปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจวิเชียรรู้ว่าเบื้องหลังยังมีคลื่นลมซ่อนอยู่เขาเดินไปที่หอเก็บตำราใช้ตราประทับไขประตูเล็กซึ่งครูเคยห้ามไม่ให้ใครแตะ ภายในมีบันทึกของผู้ถือเงารุ่นก่อนก่อนเล่าถึงความพยายามรักษาสมดุลของบ้านเมืองและเตือนผู้สืบทอดว่าอย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความโลภครอบงำวิเชียรอ่านทีละบรรทัดน้ำตาเอ่อโดยไม่รู้ตัว เดือนฉายยืนข้างๆเธอยิ้มบางเจ้าไม่ต้องเดินลำพังข้าจะช่วยให้ความลับนี้ยังคงเป็นสิ่งที่คุ้มครองผู้คนไม่ใช่ทำร้าย ทั้งสองตกลงจะซ่อมแซมระบบผู้ถือเงาให้กลับมารับใช้เพื่อความดีอีกครั้งพวกเขารู้ว่าภารกิจนี้จะยาวนานและเต็มไปด้วยการทดสอบแต่ใจทั้งคู่เริ่มแข็งแรงขึ้น ก่อนพระอาทิตย์จะตกวิเชียรยืนมองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสีเขายกตราประทับขึ้นแสงอาทิตย์ส่องกระทบเป็นประกายราวกับตอบรับคำสัญญาใหม่ในใจของเขา หลายวันผ่านไปวังอยุธยากลับสู่ความสงบภายนอกแต่ในใจของวิเชียรทุกสิ่งเพิ่งเริ่มต้นเขาใช้เวลาศึกษาบันทึกเก่าทุกคืนแกะรอยประวัติของผู้ถือเงารุ่นก่อนๆและปรับระบบให้สะอาดโปร่งใสขึ้น เดือนฉายยังคงอยู่เคียงข้างคอยช่วยคัดแยกข้อมูลและเตือนเขาไม่ให้หลงทางในความลับลึกซึ้งพวกเขาเริ่มเห็นทางว่าจะปกป้องสิ่งลับนี้โดยไม่ให้ใครใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ค่ำหนึ่งทั้งคู่กลับไปยังวิหารที่เคยสวดมนต์ร่วมกันวิเชียรวางตราประทับไว้หน้าพระพุทธรูปจุดธูปแล้วหลับตาเขารู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองสงบขึ้นภาพครูบุญธรรมปรากฏในใจครูกำลังยิ้มอย่างอ่อนโยน สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหน้าที่ที่เจ้าถือไว้จงใช้เพื่อแสงสว่าง เสียงครูในความทรงจำดังขึ้นราวกับกระซิบ วิเชียรยิ้มบางๆน้ำตาเออเขารู้ว่าแม้ครูจะจากไปแต่เมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่ครูหว่านไว้ยังคงเติบโตในใจเขา ก่อนกลับออกจากวิหารเดือนฉายยื่นสมุดเล่มเล็กให้ นี่เป็นบันทึกสุดท้ายของครูท่านฝากไว้ให้เจ้า วิเชียรเปิดอ่านข้างในมีเพียงประโยคสั้นๆเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย ความจริงและเงาเป็นเพียงสองด้านของสิ่งเดียวกันผู้ถือเงาที่แท้ต้องเรียนรู้จะรักทั้งสองด้านโดยไม่ปล่อยให้ใดทำร้ายหัวใจ คำสั้นๆแต่ลึกซึ้งนั้นทำให้เขาตระหนักว่าหน้าที่ผู้ถือเงาไม่ใช่การปกปิดทุกสิ่งแต่คือการรักษาความสมดุลระหว่างสิ่งที่เปิดเผยได้กับสิ่งที่ควรอยู่ในความสงบ เมื่อทั้งสองเดินออกจากวิหารลมเย็นพัดใบไม้แผ่วๆท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยดาววังอยุธยาเงียบงามราวกับเก็บเรื่องราวมากมายเอาไว้ในแสงจันทร์ และในเงามืดมุมหนึ่งวิเชียรรู้สึกเหมือนมีสายตาเฝ้ามองอยู่แต่ไม่ใช่สายตาที่มุ่งร้ายหากเป็นสายตาที่เตือนว่าหน้าที่นี้จะไม่มีวันสิ้นสุดเขาจะต้องก้าวเดินอย่างมีสติทุกลมหายใจ เขาและเดือนฉายยืนเคียงกันมองไปที่กำแพงสูงของวังแสงดาวทอประกายบนตราประทับในมือของเขาเสียงลมหอบเบาๆคล้ายคำสัญญาที่ลอยมากับอากาศว่า เงาและแสงจะอยู่คู่กันเสมอตราบใดที่ใจยังตั้งมั่นในความดี